สวัสดีครับเด็กๆ หลังจากเมื่อคาบที่แล้วนะครับ คุณครูให้ทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับ prepositions of place นะครับคำบุพบทบอกสถานที่ วันนี้ครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ แล้วก็พานักเรียนตะลุยโจทย์อีกสักครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการทบทวน ให้นักเรียนได้มั่นใจว่าตัวเองนั้นเข้าใจดีแล้วแน่นอนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ preposition of place เอาละครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยโอเคครับ เป็นแบบฝึกหัดแบบเลือกคำตอบนะครับ ทั้งหมด 4 คำตอบ 3 คำตอบแล้วแต่แต่ละข้อนะครับอ่ะเรามาดูที่โจทย์ข้อแรกกันครับ โจทย์ข้อแรกเขาถามว่า where is the dog นะครับ หมาอยู่ที่ไหนนะครับ It is จุดจุดจุด the table มันจุดจุดจุดโต๊ะนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามเขาคือเขาต้องการทราบว่าหมาอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ของโต๊ะนะครับ เราก็จะดูจากภาพเห็นก็เห็นชัดเลยว่าหมาเป็นไงครับ หมาอยู่ใต้โต๊ะ หมากำลังนอนหลับอยู่นะครับ นอนหลับใต้โต๊ะเลย เพราะฉะนั้น preposition นะครับ of place ที่เราจะมาใช้ก็คือคำว่าใต้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นโจทย์มีนะครับ มี choice ให้เลือกอยู่แค่ 3 ข้อคือ in on และ under เพราะฉะนั้นถ้าหมาใต้โต๊ะนะครับ choice ที่เราเลือกได้ข้อเดียวคือข้ออะไรครับ ข้อนี้ครับ under นะฮะ ข้อนี้เลยนะครับ under choice ข้อที่ 3 ครับ โอเคนะครับ ข้อที่ 1 ผ่านไป มาดูที่ข้อที่ 2 ครับ ก็ถามว่า where is the cat? It is จุดจุดจุด the table นะครับ ถามตำแหน่งแมว ว่าแมวอยู่ที่ไหนนะครับ ของโต๊ะนะฮะ เราก็ยังวนเวียนอยู่ที่โต๊ะอยู่เหมือนเดิมครับ คราวนี้แมวอยู่ตรงไหนครับ แมวมันนอนอยู่บนโต๊ะเลยถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นบนในภาษาอังกฤษนะครับ ก็มีคำเดียวก็คือคำว่า on นะครับ เพราะฉะนั้น choice มี in on และ under เราก็เลือก choice ข้อ on choice 2 เลยครับ ไม่ยากใช่ไหมล่ะ โอเคครับ มาดูโจทย์ข้อที่ 3 ครับ Where is the dog? It is จุดจุดจุด the tree นะครับเขาถามหาตำแหน่งหมากับอะไรครับ tree ต้นไม้เก่งมากครับเด็กๆ เรามาดูกันครับว่าหมาอยู่ตรงไหนของต้นไม้ครับ หมามันแอบอยู่ตรงไหนเอ่ย หมาแอบอยู่ หลังต้นไม้ครับ เป็นไง หมาเล่นซ่อนแอบได้ด้วยนะฮะ หมาแอบอยู่หลังต้นไม้ เพราะฉะนั้นคำว่าด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ในภาษาอังกฤษ preposition มันก็คือคำว่าอะไรดีครับ มี behind between แล้วก็ in front of อะไรดีครับ ด้านหลัง เก่งมากครับ behind ลูก behind เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ตอบ choice ข้อที่ 1 ครับ ข้อที่ครูวงไว้เนี่ยนะครับ behind แปลว่าด้านหลัง ส่วนคำว่า between แปลว่าอะไรครับ แปลว่าระหว่าง ถ้าระหว่างครูสอนไปแล้วว่าต้องมีสถานที่กี่สถานที่ 2 สถานที่นะครับ โอเคครับ และคำสุดท้าย in front of คือคำว่าด้านหน้านะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่งงนะครับ ข้อนี้ง่ายๆเลยตอบ choice ข้อที่ 1 ครับ behind หมาอยู่ด้านหลังต้นไม้ มาดูข้อที่ 4 ครับ Where is the ball? It is จุดจุดจุด the box นะครับ ถามหาตำแหน่งลูกฟุตบอลกับกล่อง เป็นไงครับ มันก็อยู่เป็นไงฮะ อยู่บริเวณด้านข้างหรือถัดจากนะครับ คราวนี้เราก็มาดู choice นะครับว่าลูกบอลเนี่ยที่มันอยู่ด้านข้างๆเนี่ยนะครับ มันจะมี choice อะไรที่เลือกได้บ้าง choice ข้อที่ 1 คือ on แปลว่าบนนะครับ ลูกฟุตบอลก็ไม่ได้อยู่บนกล่อง เพราะฉะนั้นตัวเลือกนี้ถูกตัดทิ้งครับ between choice ข้อที่ 2 ครับ ระหว่าง มันไม่มีกล่อง 2 ใบอ่ะถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกไม่ได้ ก็จะต้องเลือกนะครับ choice ข้อที่ 3 คือคำว่า next to นะครับ ที่แปลว่าถัดจากนะครับ ลูกฟุตบอลอยู่ถัดจากกล่องไปนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุดครับ ข้อนี้เลือกข้อที่ 3 ครับ โอเคครับ ผ่านไปเกือบครึ่งทางแล้วนะครับมาถึงข้อที่ 5 ข้อที่ 5เขาถามว่า Where is the cat? It is จุดจุดจุด the dogs แมวอยู่ตำแหน่งไหนครับ ของสุนัข จะสังเกตเห็นว่าในโจทย์ข้อนี้สุนัขเขาเติมอะไรให้ครับ The dogs ถูกเติม s นั่นหมายความว่า dogs เป็นไงลูก มีมากกว่า 1 ตัวนะครับ ก็มีหมาอยู่ 2 ตัวตามรูปภาพจริง ๆ ด้วย แล้วแมวมันอยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับ ระหว่างหมา 2 ตัว ระหว่างเราจะใช้ preposition of place ตัวไหนดีครับ มี next to between behind โอเคครับ ยอดเยี่ยมฮะ ข้อนี้ตอบ choice ข้อที่ 2 ครับ between นะครับ แมวอยู่ระหว่างสุนัข โอเคครับ ไปดูข้อที่ 6 Where is the cat? It is จุดจุดจุด the box แมวอยู่ตรงไหนของกล่องครับ ดูหน้าตาแมวสิอยู่ตรงไหนเนี่ย ดื้อขนาดนี้นะครับ แมวอยู่ในกล่อง ในก็ง่ายเลยครับ ภาษาอังกฤษก็คือ in นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ choice เลือกข้อที่ 1 เลยครับ I N in ใน แมวอยู่ในกล่องนะครับ choice ข้อที่เหลือคือ on กับ under นะครับ on แปลว่าบน under แปลว่าใต้นะครับ ไม่ถูกต้องก็เลยเลือกข้อที่ 1 มาที่ข้อที่ 7 ครับ Where is the dog? It is จุดจุดจุด the box หมาอยู่ตรงไหนของกล่องลูก <laughs> หมาอยู่ด้านหน้าครับ ชูนิ้วโป้งยอดเยี่ยมให้เราอยู่ ด้านหน้านะครับ ก็ภาษาอังกฤษคือ in front of เพราะฉะนั้น choice ที่เลือกได้ก็คือ choice ข้อที่ 3 ที่พวงนี้ครับ อันที่ 1 ที่ 2 คือ behind กับ between นะครับ ไม่ถูกต้อง ข้อที่ 8 ครับ Where is the boy? เด็กผู้ชายอยู่ที่ไหนครับ He is จุดจุดจุด the chair เขาอยู่ตรงไหนของเก้าอี้ครับ อยู่ด้านหลังถูกไหมฮะ เด็กผู้ชายแอบอยู่ด้านหลังเก้าอี้ เพราะฉะนั้นมีคำว่า behind, above, between between ตัดทิ้งนะครับ ต้องมีสถานที่สองสถานที่ เด็กผู้ชายไม่ได้อยู่ระหว่างอะไรเลยคำว่า above แปลว่าเหนือ ผู้ชายอยู่เหนือเก้าอี้ไหมครับ ก็ไม่เนาะ เพราะฉะนั้นคำว่า behind เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ เด็กผู้ชายอยู่ด้านหลังเก้าอี้ ก็เลยเลือก choice ข้อที่ 1 มาดู choice ตัวเลือกข้อที่ 9 ครับ Where is the rabbit? กระต่ายนะครับ อยู่ที่ไหนครับ It is จุดจุดจุด two trees มันอยู่สองต้นไม้ โอ้โหสองต้นไม้ชัดเจนเลยครับ ว่ามีสองสถานที่ เราเลือกระหว่างแน่นอนครับ between ครับ ใช่ไหมครับ ไม่ยากเลยอันนี้ และข้อที่ 10 ครับ Where is the painting? Painting แปลว่าอะไรครับ Painting แปลว่า รูปวาดนะครับ รูปวาดหรือภาพวาดเขาถามว่าภาพวาดอยู่ตรงไหน ตรงไหนของอะไรครับ Is จุดจุดจุด the sofa นะครับ is จุดจุดจุด the sofa มันอยู่ตรงไหนของโซฟาครับมันแขวนไว้อยู่เหนือโซฟา เหนือโซฟาก็คือคำว่า above ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้น ข้อที่ 10 เราเลยต้องเลือก choice ข้อที่ 3 ครับ โอเคนะครับ ผ่านกันไปแล้วสำหรับแบบฝึกหัด 10 ข้อนะครับ ที่คุณครูได้ให้นักเรียนทำเพื่อนะครับ ทดสอบว่านักเรียนเข้าใจในเรื่องของ preposition of place มากน้อยเพียงไหนนะครับ คราวนี้นะครับ ลองมาดูแบบฝึกหัดอีกสักอันครับ ก็ทบทวนเรื่อง prepositions of place อยู่เหมือนเคยครับแต่นี้เป็นแบบฝึกหัดแบบเติมคำนะครับทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะครับ เขาให้ complete the sentences with the prepositions in the box นะครับ ให้เติมประโยคให้สมบูรณ์โดยนะครับนำ prepositions นะครับ ที่อยู่ในกล่องด้านล่างเนี่ยนะครับ ไปเติม ก็มีตัวเลือกให้ครับ มีคำว่า behind ที่แปลว่าด้านหลัง next to แปลว่าถัดจาก in front of แปลว่าด้านหน้า over ตัวนี้นะครับ over O V E R over คำนี้นะครับ ครั้งที่แล้วครูไม่ได้สอนนะครับ over ตัวนี้ใช้เหมือนคำว่า above ที่แปลว่าเหนือกว่านะครับ แปลว่าเหนือกว่านะครับคำถัดมาคือคำว่า in ที่แปลว่าด้านใน on ด้านบน between แปลว่าระหว่าง และก็ under แปลว่าใต้นะครับ โจทย์นะครับมีทั้งหมดกี่ข้อเอ่ยเรามาดูกันครับ โจทย์มีแค่ 12 ข้อครับ สบายๆ ข้อที่ 1เขาทำให้เป็นตัวอย่างแล้วครับ เขาบอกว่า there is some pizza นะครับ จุดจุดจุด the box นะเขาบอกว่ามีพิซซ่าอยู่ตรงไหนของกล่องครับ พิซซ่ามันอยู่ตรงไหน ก็อยู่ในกล่อง ก็เลือกนะครับ เลือก in มาใส่เข้าไปนะครับ ก็คือ there is some pizza in the box มีพิซซ่าอยู่ในกล่องนะครับ ก็หาตำแหน่งให้มันครับ หาตำแหน่งของสิ่งของให้มัน โอเคครับ เรามาดูข้อที่ 2 ครับ There is a guitar นะครับ จุดจุด the lamp and the plant กีตาร์อยู่จุดจุดจุดนะครับของ lamp the lamp ตัวนี้ครับ lamp แปลว่าตะเกียงนะครับ and the plant แล้วก็ต้นไม้ กีตาร์มันอยู่ตรงไหนครับ นี่ดูครับ ตะเกียงอยู่นี่ครับ ด้านขวานี่สีเหลือง ต้นไม้นี่ครับ ต้นไม้กระถางสีฟ้า เพราะฉะนั้นต้นกีตาร์มันอยู่ระหว่างถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็เลยต้องเอาอะไรมาใส่ลูก เพราะมันมีสองสถานที่และ เอาคำว่า between มาใส่ถูกต้องครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยครับ There is a guitar between the lamp and the plant นะครับ กีตาร์อยู่ระหว่างตะเกียงนะครับ ตะเกียงหรือโคมไฟนะครับ lamp ตัวนี้ เมื่อกี้ครูขออภัยด้วยนะฮะ ไม่ได้ดูภาพ lamp ตัวนี้นะครับ เป็นโคมไฟนะครับ กีตาร์อยู่ระหว่างโคมไฟแล้วก็ต้นไม้ โอเคครับ ข้อที่ 3 ถัดมา There are two dogs. There are two dogs นะครับ มีหมา 2 ตัวนะครับ อยู่ตรงไหน จุดจุดจุด the table นะครับ อยู่ตรงไหนของโต๊ะลูก อยู่ใต้โต๊ะถ้าใต้โต๊ะเราก็เอาคำว่า under มาใส่ ถูกไหมครับ ก็ใส่ไปเลย U N D E R under นะครับ There are two dogs under the table นะครับ ผ่านไป 3 ข้อแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมครับ มาดูข้อที่ 4 ครับ There is a window จุดจุดจุด the sofa ก็ถามหา window ลูก window คืออะไรครับภาษาอังกฤษ W I N D O W window คือหน้าต่างนะครับ หน้าต่างอยู่ตรงไหนของ the sofa ครับหน้าต่างครับ นี่ หน้าต่างอยู่ตรงไหนครับ มาดูกันครับ บางคนอาจจะบอกว่านะครับ บางคนอาจจะบอกว่า อยู่เหนือหรือเปล่า อยู่เหนือเขาเรียกว่าอะไรนะครับ อยู่เหนือโซฟาหรือเปล่า บางคนก็บอกว่าอ่ะใช่เหรอ ใช่เหนือเหรอ อาจจะอยู่ด้านหลังหรือเปล่านะครับ ก็ดูรูปครับ ดูรูปให้ชัดเจน ดูรูปให้ชัดเจนว่านะครับ มันอยู่เหนือ หรืออยู่ด้านหลังกันแน่นะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ หน้าต่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะสูงกว่าโซฟาถูกต้องไหมครับนะครับ เพราะถ้าอยู่ด้านหลังจริงๆเนี่ยนะครับ หน้าต่างบานนี้ควรที่จะอยู่นะครับ อยู่ในระนาบเดียวกับโซฟา เพราะฉะนั้นนะครับครูคาดคะเนได้ว่านะครับ หน้าต่างจะต้องอยู่เหนือกว่าโซฟา ถ้าเหนือกว่า เราก็จะใช้คำว่า over นะครับ ปกติเราจะใช้คำว่า above ถูกไหมครับ A B O V E แต่ว่าในตัวเลือกเขาไม่มีมาให้นะครับเขาให้คำว่า over มา เราก็เลือกคำว่า over นะครับ ก็น่าจะถูกต้องที่สุดนะฮะ แล้วมาดูข้อต่อไปเลยครับ There is a racket นะครับ จุดจุดจุด the bag นะครับ racket คืออะไรครับ racket ก็คือไม้ racket ที่เอาไว้ใช้ตีเทนนิสนะครับ นี่อยู่ตำแหน่งนี้เลยครับ ก็ถามว่าอยู่ตำแหน่งไหนนะครับของกระเป๋า the bag B A G bag แปลว่ากระเป๋านะฮะก็อยู่ข้างๆกันเลยครับ อยู่ข้างๆกันก็คือถัดจากนะครับ เพราะฉะนั้น choice ตัวเลือกในกรอบนะก็มีแค่คำว่า next to ที่เหมาะสมที่ถูกที่สุดนะครับครูก็ใส่คำว่า next to เข้าไปเลย มาดูที่ข้อถัดไปครับ There is some cheese some cheese นะครับ จุดๆ the plate นะครับ มันมีชีสนะครับ มีชีสอยู่ตำแหน่งไหนของจานครับ plate ตัวนี้แปลว่าจานนะครับ P L A T E plate จานใส่อาหาร ก็ดูครับชีสก็อยู่บนจาน ถ้าอยู่บนเราก็ใส่อะไรไปเลยครับ on ถูกต้องไหมฮะ ข้อถัดมาครับ There is a rug จุดจุดจุด the sofa นะครับ There is a rug จุดจุดจุด the sofa เราก็มาดูอีกครับ เรามาดูว่า rug คืออะไรครับ rug คืออะไร rug คือพรมถูกต้องไหมครับ แล้วพรมมันอยู่ตำแหน่งไหนของโซฟากันล่ะครับ พรมอยู่ตำแหน่งไหนครับ เห็นรูปไหมครับ เห็นภาพไหมฮะ คิดว่าอยู่ตรงไหนครับ เด็กๆ ถ้าให้ครูนะครับ เป็นคนตอบโดยที่นะครับ ไม่ได้ยึดนักเรียนเลย ครูมองว่าพรมอยู่ ด้านหน้า ถูกต้องไหมครับโคมอยู่ด้านหน้าของโซฟาโคมสีม่วงเหลืองนะครับ ม่วงเหลืองเนี่ยอยู่ด้านหน้าของโซฟานะครับ ครูก็จะเลือกนะครับ เติมคำว่า in front of เข้าไปครับ คุณเลือก in front of เข้าไปนะฮะ แล้วก็คิดว่าน่าจะถูกด้วยนะครับ มาดูที่ข้อถัดไปครับ ข้อถัดไปเขาบอกว่า there is a lamp นะครับ จุดจุดจุด the shelf เมื่อกี้อย่างที่บอกครับ lamp คืออะไรครับ lamp คือโคมไฟนะครับ แล้วก็อยู่ส่วนไหนครับของ shelf shelf นี่เลยครับ ชั้นวางหนังสือตรงนี้นะครับ ชั้นวางสิ่งของ มันอยู่นะครับ อยู่เหนือนะครับ จะบอกว่าอยู่บนก็ไม่ได้นะครับ เพราะไม่ได้สัมผัสกันนะครับ ขออภัยครับเขาไม่ได้ถามหาตำแหน่ง shelf นี่เนาะเขาถามหาตำแหน่งของ lamp ที่แปลว่าโคมไฟนะครับ เพราะฉะนั้น lamp อยู่ด้านใต้ของ shelf ด้านใต้ ก็คือ under ถูกต้องไหมครับ ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้ครูสับสนนิดหน่อย มาดูที่ข้อ 9 ครับ There is a trophy จุดจุดจุด the books นะครับเขาถามหา trophy ครับ trophy T R O P H Y trophy ตัวนี้คืออะไรครับ trophy คือถ้วยรางวัลครับเขาถามหาว่าถ้วยรางวัลอยู่นะครับตำแหน่งไหนแล้วของหนังสือครับ หนังสือดูเห็นฮะอยู่ขนาบข้างเลยครับ ซ้ายขวา เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสองสถานที่ เพราะฉะนั้นถ้วยอยู่ระหว่างหนังสือเราก็ใส่คำว่า between นะครับครูขออนุญาต copy นะครับคำตอบข้อที่ 2 มาใส่เลยนะครับ แล้วก็ข้อที่ 10 ถัดมาครับ ข้อที่ 10 เขาถามว่า there is a picture จุดๆ the wall นะครับ ถามว่ารูปภาพอยู่ตรงไหนของกำแพงครับ เราก็ไปดูครับรูปภาพ ก็แปะอยู่เป็นไงครับ อยู่บนกำแพงถูกไหมครับ ก็ใส่คำว่า on ลงไปนะครับ ถูกหรือเปล่าครูต้าก็ไม่มั่นใจนะฮะก็ทำไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวเราก็ไปดูเฉลยนะครับ ผิดก็เดี๋ยวก็ช่วยกันเฉลย เช่นเคยครับ ข้อที่ 11 ครับ There is a bird flying จุดๆ the trees นะครับเขาถามหา bird ลูก bird B I R D bird นกครับ นกที่มันเป็นยังไงลูกกำลังบินเลยครับ flying นกที่บินอยู่ครับ บินอยู่ส่วนไหนของต้นไม้ครับ บินอยู่เหนือนะครับ บินอยู่เหนือครูก็ใส่ over เข้าไปนะฮะ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 12 there are two fish นะครับ ถามหาอะไรลูก ถามหาปลาครับสองตัวนี้ครับ ถามหาปลาอยู่ในไหนครับ the bowl อยู่ในโหลครับ เพราะฉะนั้นอยู่ในนะครับครูก็ใส่ in เข้าไป เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ 12 ข้อ ดูเฉลยกัน โอ้โห ผิดหนึ่งข้อนะครับ ผิดหนึ่งข้อ ข้อ 4 นะครับ ข้อที่ 4 ไม่ถูกต้องนะฮะเขาบอกว่า over ไม่ถูกต้อง นะครับ ข้อที่ 4เขาบอกว่าหน้าต่างไม่ได้อยู่เหนือโซฟานะครับ แล้วเขาก็ไม่ได้เฉลยให้ครูด้วยนะครับ ว่ามันควรจะอยู่ตรงไหนนะครับ เอาละสิ แล้วมันคือ เดี๋ยวครูขอเช็คอีกหนึ่งรอบนะครับ ว่าข้อ 4 ควรจะตอบอะไรดี เราถกเถียงกันอยู่นะครับ ข้อ 4 ว่าถ้ามันไม่ได้อยู่เหนือก็ต้องอยู่ด้านหลังใช่ไหมครับลองใส่คำว่า behind ลงไปนะครับ แล้วลองเช็คคำตอบดูนะฮะโอเคครับ แสดงว่าหน้าต่างอยู่ด้านหลังโซฟานะครับ ขออภัยด้วย ก็ถูกไปทั้งหมด 11 ข้อจาก 12 ข้อนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะครับ แบบเรียนนะฮะในเรื่องของ preposition of place นะครับ เห็นไหมฮะคุณครูต้าก็ยังไม่แม่นในเรื่องของรูปภาพเลยครับ ดูภาพก็ไม่มั่นใจนะฮะแล้วก็โอเคครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับสำหรับเรื่องของ preposition of place ก็หวังว่านักเรียนนะครับ ก็จะเข้าใจเป็นพร้อมกับครูนะครับ แล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปเช็คชื่อนะครับ ใต้โพสต์อีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากเข้าเรียนเป็นที่เรียบร้อยตามอัธยาศัยนะครับ นักเรียนจะเรียนเวลาไหนก็ได้นะครับ เช้าสายบ่ายเย็นกลางคืนนะครับ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของนักเรียนแต่ละบุคคลเลยนะครับครูเข้าใจดีในสถานการณ์นี้นะครับ ทุกคนอาจจะมีธุระปะปางกันบ้างไม่ว่ากันนะครับ แต่ขอให้มาเข้าเรียนนะครับ แล้วก็มาทบทวนมาดูแบบฝึกหัดนะครับ เฉลยนะครับ ในครั้งที่แล้วที่ทำไปนะครับทำแล้วอย่าทำเลยนะครับ มาทบทวนความเข้าใจกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะลุยโจทย์ไปพร้อมกับครูนะครับ แล้วก็คาบหน้าจะเจอนะครับ เรื่องอะไรนั้นนะครับเดี๋ยวขอให้นักเรียนติดตามครับ ยังไม่บอกขอเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับ โอเคครับ วันนี้พอแค่นี้ครับลาไปก่อน สวัสดีครับ